อย่างในภาพนี้นะคะก็คือคุณยายนะคะอายุ 85 ปีเนาะมีปัญหาเรื่องของเบาหวานแล้วก็เป็นมาประมาณ 10 ปีแล้วนะคะแล้วเวลาที่เป็นเบาหวานนะคะการตรวจเลือดเนี่ยมี2อย่างคือตรวจปลายนิ้วกับตรวจ ในส่วนของ A1C ก็คือเจาะเลือดไปตรวจเลยซึ่งค่าการตรวจเลือดถ้าปลายนิ้วเนี่ยนะคะบอกเลยค่ะว่าเราอดอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยก็ลงหรือแม้กระทั่งนะคะเราใช้เครื่องเนี่ย15 นาทีเนี่ยค่าน้ำตาลในเลือดลงปรื๊ดเลยแต่คุณหมออะค่ะในเคสที่เป็นโรคเบาหวานไปแล้วเงี้ยคุณหมอจะเจาะดูจากค่าน้ำตาลสะสมในเลือดก็คือเจาะ A1C ดูนะคะซึ่งในเคสนี้นะคะการเจาะเนี่ยในเดือนกันยา64เนี่ยค่า A1C ขึ้นมา 13.3 พอเดือนปี65นะเดือนพฤศจิกาขึ้นมา 13.5 เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าเซลล์มันเสื่อมลงการเผาผลาญแย่ลงแย่ลงแล้วพอจริงๆแล้วว่าค่า A1C เนี่ยในคนปกติไม่ควรเกิน6นะคะแต่เนี่ยของคุณยายเนี่ยขึ้นมา 13.5 เลยนะคะอาจารย์หมอกำลังจะเตรียมนะคะที่จะเปลี่ยนจากยากินเนี่ยให้เป็นยาฉีดเป็นจากยารับประทานเนี่ยเป็นยาฉีดเลยนะคะ แล้วพอได้ใช้เครื่องของเราแล้วไปตรวจนะคะในเดือนพฤษภาคม 66 ค่ะจาก 13.5 ลดลงมาเหลือ 7.3 นะคะแล้วพอใช้เครื่องเราต่อเนื่องนะคะเหลือ 7.2 นะคะในเดือนกันยายน 66 ค่ะแล้วก็ตอนนี้ใช้เครื่องต่อเนื่องนะคะค่า A1C ตอนนี้เหลือประมาณ 7 เมื่อไหร่ที่นะคะร่างกายเราเซลล์เราเนี่ยกลับมาเผาผลาญได้ดีนะคะถ้าค่า A1C เหลือประมาณ 6 ก็ไม่ต้องทานยาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะเราสามารถดูแลร่างกายได้อย่างง่ายๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องยากถ้าเราจะแบบ ทำเองนะคะแต่วันนี้เรามีตัวช่วยก็คือผลิตภัณฑ์ iTeraCare เนาะมาให้พลังงานกับเซลล์เลยนะคะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยกลับมาเผาผลาญได้เป็นอย่างดีนะเซลล์ active ทำงานได้ดีมากๆอันนี้เป็นตัวอย่างของการเจาะน้ำตาลเลือดในเลือดทางปลายนิ้วนะคะแค่10นาทีเท่านั้นเองค่ะค่าน้ำตาลนะคะจาก201เนี่ยลดลงมาเหลือ185เลยนะคะอันนี้ไวมากนะคะ แล้วก็ปัญหานะคะเวลาที่เรามีน้ำตาลในเลือดสูงๆเนี่ยหลอดเลือดจะแข็งเส้นเลือดเส้นประสาทนะเส้นเลือดฝอยทำงานได้น้อยถ้าใครที่มีแผลนะแผลจะหายยากมากๆเลยนะคะแล้วหลายเคสมากต้องถูกตัดขาแล้วตัดเหนือ ตาตุ่มขึ้นมานะคะอย่างเคสที่เห็นในภาพนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าถ้าโดยปกติทั่วไปอะค่ะมันจะมีการพัฒนาการของโรคของแผลไปเรื่อยๆแผลก็จะลึกๆๆแล้วสุดท้ายเนื้อเน่าคุณหมอก็จะตัดทิ้งนะคะในส่วนตรงนี้ปรากฏว่าพอได้ใช้ iTeraCare 3 เดือนนะคะแผลแห้งนะคะแผลหายนะดีมากเลยนะคะ